สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา
แฮ
แฮมา
มา
ดู
ดู
ดู โอเค วันนี้นะคะ เราก็จะมาดูเพลงของ COCKTAIL เพลงนี้มีชื่อว่า
โย ฉันเดินทางเพื่อมาพบเธอ
ฉันเดินทาง
อ่ะอ่านซิอ่านซิ
ออกแนวคอนทราสต์
จริงอ่านโค้ดของเพลง
เออ แต่งเพลงนี้ไว้เผื่อวันที่เราจะไม่เจอกันอีก
อืม
ไม่ใช่พี่ไอ้นั้นมัน
เอาไม่ใช่เหรอ
ของไอ้นู่นของไบร์ท
ฉันเดินทางไม่ใช่เหรอ
ฉันเดินทางเพื่อพบเธอพบเธอฉันเพียงต้องการได้
ไม่ไม่
รูปล่าสุดอ่ะ
เจอได้เห็นหน้าเธอแค่นั้น
อ๋อ ที่พี่ว่านพูดคืออะไร
อืมแต่ว่ามันมีมันมีแคปชั่นข้างล่างที่ COCKTAIL เขามาคอมเมนต์ไว้
อ๋อ มาแปะใช่ไหม
เออไปเดี๋ยวเราไปดู
ว่า
โอเคโอเค
เอารถไฟอีกละ
เดือนเก้าหก
วันที่หกเดือน
อ่า
ห้า
เก้าเหรอหกห้า
หกเดือนเก้า
เก้าเดือนหกเปล่า
อ๋อแต่นี่ห้าสามละ
โอ้ย สิบสองปีที่แล้ว
แล้วหน้าเหมือนเดิมเลยนะ
เอาละวันว่าเศร้าแน่นอน
อุ้ย
หัวลำโพงหัวลำโพง โฆษณาแหละกูดูออกโอเมก้าเนี่ย
มันย้อนกลับนะ
อุ้ยนาฬิกาย้อนกลับใช่
ผู้ชายคนนี้อีกแล้วอ่ะ เขาเคยเป็นพระเอกเอ็มวี
เขาคือใครอ่ะ
อ๋อไม่ใช่คนละคนละ
อ๋อ
แต่
เพลง
อุ้ยผู้หญิงน่ารักจังเลย
ผู้หญิงผู้หญิงชื่ออะไรนะน้อง เออฉันตามไอจีอยู่ชื่ออะไรวะ คุณคุณ ไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้ ขนาดว่าตามไอจีนะ เสียงพี่โอมคือแบบ
อืม
อืม
ที่สุด
อืม ตอนเด็กก็คือผู้ชายหุ่นสูงใหญ่มาก
อุ้ย ไอ้นี่จีนอ่ะ
ลิเก
เออเอองิ้ว
เล่นงิ้วเล่น
จีน
ใช่ไหม โอ้ย เฮ้ยจบมหกอะเนาะเขียนเสื้อ อุ้ย เฮ้ยเขาหน้าเหมือนกันอยู่นะ หน้าคล้ายกันอยู่นะ
อื
อะไรอ่ะ
ม
ชื่อเหมยนึกออกแล้ว หรือว่าเมย์วะ เหมย เหมย เขาจีนจีนอะเนาะ
ไว้งานแต่ง
เฮ้ย ก็คือเด็กผู้หญิงอะเนาะ
น่าใช่แน่เลย
อืม
อุ้ยก็คือยังรักงี้หรอ
เอาเวลาเดินต่อแล้ว
หยุดเวลาเหรอ หยุดเวลาหยุด
อืม
อุ๊ยยังรักอย่างนี้เหรอ เอ้ย เดี๋ยวได้เหรอไปจับมือเจ้าสาว
พา
ในใจแล้วเปล่าแบบอยากจะพาหนี
ย้อนกลับไปปะ
นึกนึก อุ้ย ก็คือโอเมก้า
ครั้งนี้ผู้หญิงจะบอกว่าเราจะไปแล้วนะ
จริง
แน่เลย
เนาะ เพราะว่าตอนเด็กผู้ชายพูดอะ
อืม
นี่ไง
นี่ไง เราต้องไปแล้วนะ
เจอละอุ้ย
โดยการเดินต่อ
คือถ้าแบบจากกันแล้วแบบไม่เลิกกันได้ไหม
ก็อาจจะเป็นเพื่อนที่สนิทกันก็ได
อื้ มไม่ได้แบบอะไรเงี้ยเนาะ
<chuckles> อืม
โอ้โหทำไมฟุ้งจังพี่โอม
<chuckles>
ฟุ้งมาก
เสื้อขาวอะไรด้วย
เออจริงเสื้อขาวด้วย
นี่ไงนาฬิกา
นาฬิกาขายขายโฆษณานาฬิกานี่นาฬิกา
โอเมก้า
อืม
อืมฉันเดินทางเพื่อมาพบเธอ
แต่เสียงคือ เสียงคือที่สุดเลยอะ
ใช่
ถ้าเมื่อกี้อะไอตอนที่อ๋อแต่พี่แอมบอกเขาไม่ได้คบกันใช่ไหมตอนที่จบม
อืม
หกอะถามว่าสมมติเรา
เขาอาจจะเป็นเพื่อนที่ ดี
สมมติเรา
puppy love
ต่อกัน
เราจบม หกแล้วเราแบบต่างคนต่างเรียนแต่ละที่แล้วเราไม่เลิกกันอย่างนี้ได้ไหม
ได้อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนไง ถ้าถามว่าได้ไหมก็คือมีโอกาสเป็นได้หมดอ่ะ
หรือจริงๆอ่ะเขาอาจจะไม่ได้เลิกหรอกตอนที่แบบเราเราไปก่อนนะอะไรเงี้ยแค่แยกจากกันอ่ะเออแต่สุดท้ายระหว่างทางนั้นอาจจะแบบเออเลิกกันเพราะว่าระยะทางอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม มันก็อืม แต่ก็คือชอบถึงถึงแม้ว่าเขาจะเขาเรียกอะไรนะแอบโฆษณานิดนึงเนาะเรื่อง
ไทอิน
ไทอิน
นาฬิกาเออ
ไม่นิด
tie-in ชอบลักษณะการสื่อว่าก่อนหน้านั้นอ่ะผู้ชายเดินย้อนย้อนเวลากลับไปไปหาน้องผู้หญิงเนาะในช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันแล้วก็เวลามาหยุดอีกทีหนึ่งตอนสบตากันที่งานแต่งงาน
อืม อืม
อืม
ซึ่งช่วงเวลาอยู่ตรงนั้นอ่ะเขาก็พาน้องผู้หญิงอะเนาะเข้าไปใน ความทรงจำ
โอ้
พ่วง
สมัยที่เออสมัยที่เคยมีกันอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งเมื่อถึงเวลาหนึ่งอ่ะก็คือ
อืม
บาย
ต่างคนต่างต้องเลือกทางของตัวเองอ่ะเพราะว่าครั้งหนึ่งน้องผู้ชายก็เคยเลือกทางของตัวเองใช่ไหมครั้งนี้ก็กลายเป็นผู้หญิงที่แบบเออเลือกทางของตัวเองแล้วก็เวลาก็ยังเดินต่อไปอะไรเงี้ยซึ่งแบบเออ
อืม ผู้หญิงเลือก
story ดีก็คือเป็นการ story ที่แบบเออ tie-in นาฬิกาได้แบบเออชอบ
อ่า
แต่เขาเดินทางเพื่อมาพบเธอจริงๆนะเราเดินทางมากับช่วงเวลากับความทรงจำของเราแค่
นั่นแหละ
อืม
มาเจอเธออ่ะแค่มายิ้มให้อ่ะแล้วก็เดินจากไป
อืม อืม
เหมือนเนื้อเพลงเขาเหมือนว่าอยากมาเจอเพื่อให้รู้ว่ายังสบายดี
เออ เพราะว่าตอนสุดท้ายอะตอนที่เขาแบบจะจะหันหลังกลับอะคือเขายิ้มนะแบบคือเขาเรียกอะไรเนาะแบบก็นึกถึงตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะความรู้สึกนั้นคือเราก็มีความสุขอย่างเงี้ยเนาะแล้วแบบเออ
อืม ใช่
แล้วเราก็หวังว่าต่อไปเออเธอก็จะมีความสุขกับแบบคนของเธออะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ยินดีด้วยเนาะเพราะว่าเขาก็ยิ้มแล้วก็
อืม
ใช่
อืม
หันหลังกลับไป
มันมันเป็นความรู้สึกที่แบบไม่ไม่ได้เจ็บไม่ได้เสียใจอะเนาะหมายถึงว่าเออสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยฉันไม่ได้เสียใจหรอกแต่ฉันก็
อืมอืม
เข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วยอมรับในหนทางของแต่ละคนเลย
โอเคก็
เนาะ
เนาะจบไปแล้วทั้งก็ติดตามผลงานของ Cocktail ไว้ด้วยค่ะเป็นวงคุณภาพแน่นๆทั้ง
ใช่แล้วเนาะแล้วก็อย่าลืมเปิดใจกว้างๆให้กับ HaeMaDuu กันด้วยเนาะทั้งสี่ช่องทางเลยก็คือ YouTube Facebook TikTok แล้วก็ Twitter
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเตือนใจพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่มาดูแห่มาเมาส์แห่กินแห่มาเล่นแห่มาเล่าหรือว่าแห่มาทำอะไรกันนะคะก็อย่าลืม มาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
บ๊าย
บ๊ายบาย